สวัสดีตอนเช้าครับทุกคน วันนี้ หนูน้อยสดชื่นมากเลยตื่นเช้ามาเนี่ย ฝนตกทั้งวันเลย หนูนอนทั้งคืนเลยลูก หนูไม่ได้ร้องสักแอะเลยเมื่อคืนเนี่ย หนูใส่ชุดใหม่ด้วยนี่ ใส่ชุดใหม่คุณแม่สรวี มันมาส่งเมื่อวานนี้เนาะ วันก่อนเนาะ ดูดูดู ตะเอแม่ชีน้อย ผมยังบ่ขึ้นเลย ผมคนน้อยยังบ่ขึ้นเลยครับ ใส่ชุดสวยอ่ะลูก กระดึบกระดึบไป กระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน จะดึบจะดึบ กระดึบ
เออคอแข็งแล้วเหรอลูก
กระดึบ หนูเห็นแม่หนูไหมลูก
คอแข็งแล้วเหรอลูก
หนูคอแข็งแล้วคอแข็งแล้วนิดนึง อึ๊บ เอ้าหนูก็เลยลูกเอ้ย เอ้า เหยียบแต่ลงเลย ช่วงนี้หนูไปร้อยเมื่อวานนี้หนูไปรับไอ้ตัง เมื่อวานเนี้ยฉันดีไปรับพี่ตังใช่ไหมลูก ไปรับพี่ตังเมมา พี่ตังมาไอ้ตังมา กับกะเพราเนาะไปรับเอาพี่กะเพราไปรับไอ้ตังมาใช่ไหม ใช่ไหมคะหนูน้อยอุ้ย ว้ายหนูดูแม่หนูหน่อยสิ แล้วหนูก็ยิ้มหน่อยสิลูก หนูยิ้มหน่อยสิลูก ยิ้มหน่อยสิคะเย้ ใช่ ช่วงนี้มันอากาศเย็นเหรอลูก แบบฝนตกทั้งคืนเลยเมื่อวานนี้โอ้ตุ๊ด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  ตุ๊ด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  ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด วาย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  หนูยิ้มให้ทุกคนดูแล้วนะคะเป็นไงคะจำหนูได้ไหม จำหนูได้หรือเปล่าหนูบวชแล้วนะทุกคน หนูบวชเป็นแม่ชีน้อยแล้วนะ มื่อนี้ไปหาไอ้ตังปะฉันดิ ไปเล่นกับพี่ตังไหมครับไปเล่นกับไอ้ตังไหมครับ ดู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  เป็นหยัง <laughs> โอ้น้าดุกดิกน่าจะบ่มามื้อนี้โอ้เพิ่นบอกว่าให้เราไปเยี่ยมเฮือนเพิ่นเนาะแสนดี ไปเล่นบ้านพี่ดุกดิก น้าดุกดิกนะครับเนาะ แม่นบ่แสนดี ไปเล่นบ้านน้าดุกดิก เพราะว่าเพิ่นบอกให้อ้าวพุทโธ เฮ้ยธัมโม <laughs> ไปเล่นบ้านน้าดุกดิกเพราะว่า มี FC บอกว่าอยากเห็นเฮือนดุกดิกก็เลยให้ดุกดิก งดมาเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ ไปทำความสะอาดเฮือนไว้เดี๋ยวมื้อนี้เราสิไปบุกเฮือนน้าดุกดิกกันนะครับนะไปไหมไปไหมนะ อีหลาไปไหมไปบ่ หนูอยากไปบ้านน้าดุกดิกไหมครับหนูยังไม่เคยไปเลยหนูแค่เคยขี่รถผ่านครั้งเดียวเองเนาะลูก หนูเคยไปแต่ตอนที่อยู่ในท้องเหรอลูก ตอนออกมาหนูยังไม่เคยไปเลย หนูยังไม่เคยไปเลยนะคะหนูจะไปไหมไปไหมลูก บางคนบอกว่าโอ้ยเอาอะไรมาใส่หัวให้ลูกนั่นมันแข็ง สงสารเด็กเขาพูดไม่ได้อ๋อ ไม่ได้ใส่ตลอดใส่แค่ตอนถ่ายรูป <laughs> แล้วก็ มันเป็นของเด็กเนาะมีคุณแม่คนหนึ่งเราบอกว่าที่โบผูกผมมันเป็นโบสำหรับเด็กนะครับมันนุ่มมันนุ่มอยู่มันไม่ได้เป็นรอยนะเห็นไหมขนาดหมวกเนี่ย ถอดออกมันยังไม่เป็นรอยเลยเพราะว่าแสนดีใส่ทั้งคืนเลยนะครับเนี่ยเนาะลูกว่า มันเป็นของเด็กเนาะมันไม่ได้เป็นรอยนี่ อ่ะนอนต่อเช้า นอนต่อเช้าเช้า อึบนอนเล่นก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเราค่อยออกไปข้างนอก กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไป กระดึบดึบไปบนใบไม้อ่อน หลับหลับกินกินอิ่มแล้วก็นอน อันนี้คือเลยเป็น คนอื่นเขาทีบทีบทีบเขาหลดขึ้นทางเทิง เพื่อหลดทีบผ้าห่มทีบทีบหลดไหลลงข้างล่าง <laughs> ทีบจังเลยโอเค ฮะ เป็นหนอนน้อยเหลียวเหรอเป็นหนอนน้อยเหลียวลูกหนูเป็นหนอนน้อยจริงๆเหรอคะมันน่ะ มันยิ้มวาย เป็นหนอนน้อยแสนดีเหรอลูก กระดึบกระดึบไปกระดึบกระดึบไปเหรอลูก อ่ะอยู่นะครับอยู่นะครับอยู่กับแม่นะครับ ไปแล้วนะครับเจนดีไปแล้วนะคะอรุณสวัสดิ์ทุกคนค่ะบ๊ายบาย บ๊ายบายนะจ๊ะ